สวัสดีครับ Champ Life Review นะครับ วันนี้เรามาเจอเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง QR Code ให้กับตัวช่อง YouTube ของเรานะครับ เพื่อให้คนที่จะมาดูช่องเราเนี่ยสามารถเข้าถึงช่องเราได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยการ Scan QR Code นะครับ จากในรูปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีการสร้าง QR Code เอาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เขียนชื่อช่องกำกับไว้ว่าเป็นช่อง Champ Life Review นะครับ ซึ่งพอเราสร้าง QR Code เนี่ย ใครมาเห็น QR Code ของเราแล้วเนี่ย ก็เพียงแค่เอามือถือนะครับ ที่เรามีอยู่เนี่ยครับ ไปสแกนนะครับ บน QR Code ตัวนี้ แล้วก็แตะเข้าไปก็จะพาเข้าไปที่ลิงก์ของช่อง YouTube ได้ทันทีนะครับ มีวิธีการอย่างไรเพื่อนๆไปชมกันตามมาเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องมาที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ โดยมุมด้านขวาบนนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าช่องของคุณนะครับ หลังจากที่เข้ามาในช่องนี้แล้วเนี่ยครับ ก็มาตรงด้านบนเนี่ยครับ จะเขียนว่าปรับแต่งช่องนะครับ เราเลือกที่ปรับแต่งช่องนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการปรับแต่งช่องแล้วเรียบร้อยนะครับ เลือกมามันจะมีเมนูย่อยนะครับ 3 เมนูด้านบนให้เลือกมาที่คำว่าข้อมูลพื้นฐาน แล้วจากนั้นนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นว่ามีคำว่า URL ของช่องนะครับ URL เนี้ยก็คือข้อความตรงนี้ครับ ที่เป็นตัวอักษรที่เวลาที่เราจะพิมพ์เข้าเว็บต่างๆนะครับ ก็จะต้องใช้ URL ตัวนี้เป็นตัวนำพาเข้ามาที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่ต้องการดูเราเนี่ยสามารถเข้าถึงช่องเราได้นะครับ แต่ตัว URL ตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเพื่อนๆทุกคนจำก็คงจำได้ยากนะครับ เพราะว่ามันมีข้อความที่ค่อนข้างยาว แล้วก็มีตัวอักษรเนี่ยที่ไม่ได้เป็นคำที่จำได้ง่ายเลย ไม่ได้สื่อว่าอันนี้คืออะไร เราก็อาจจะต้องมีการเขียนกำกับบอกนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำให้มันง่ายขึ้น โดยการเอาตัว URL ตัวนี้นะครับ ไปทำเป็นตัว QR Code นะครับ เหมือนภาพตัวอย่างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวโค้ดตัวนี้นะครับ ก็คือตัวอักษรที่พิมพ์ตรงนี้นะครับ โดยการที่เราไม่ต้องพิมพ์ใดๆเลยนะครับ แค่เอามือถือมาสแกนเท่านั้นนะครับ เมื่อผมได้ตัว URL เนี่ยตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการ Copy เลย นะครับ จากนั้นผมก็ไปเปิด Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า QR เว้นวรรค code นะครับ กด Enter เลยนะครับ ซึ่งในเว็บนะครับจะมีให้ใช้หลายตัวนะครับ แต่ตัวที่ผมมาแนะนำในวันนี้ก็คือผมใช้ตัวที่ 3 นะครับ ที่เขียนว่าสร้าง QR Code ฟรีไม่มีหมดอายุนะครับ เลือกตัวนี้เลยนะครับ ทำการคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นหลังอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเลือกสิ่งที่ผมจะเลือกเพิ่มนะครับ เพื่อให้ QR Code เราเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้น เราก็ไปเลือกคุณภาพให้เป็นเบสเลยนะครับ ก็คือสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ ในตัวการสร้าง QR Code ของเว็บนี้สามารถ นำทั้ง URL ทั้งพิกัด อีเมล ข้อความเบอร์โทรศัพท์ SMS แจกรหัส Wi-Fi นามบัตรหรือ PayPal เนี่ยก็สามารถเอาลิงก์เหล่านั้นมาสร้าง QR Code ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งณวันนี้สิ่งที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือ ผมใช้เว็บไซต์ของผมก็คือ ตัวที่เป็น URL นี้ก็คือของช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผมจะใช้ URL นี้ในการสร้าง QR Code นะครับ กลับมาที่หน้า QR Code อีกครั้งนะครับ ผมจากที่ผมทำการ Copy นะครับ ตัว URL มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คลิกตรงในช่องของเว็บไซต์นะครับ จากนั้นผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกวางนะครับ หรือเราจะใช้ Ctrl V ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าสร้าง QR Code ตรงนี้นะครับ หลังจากกดไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว QR Code เนี่ยถูกแสดงขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีลักษณะไฟล์นามสกุลต่างๆ ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ทั้ง PNG SVG แล้วก็ EPS นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเพื่อนนะครับ ว่าต้องการใช้ไฟล์แบบไหนนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือผมจะใช้เป็นตัว PNG นะครับ รูปภาพของ QR Code ครับ ก็จะถูกโหลดลงมาไว้ที่เครื่องของเรานะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกคำว่าแสดงในโฟลเดอร์นะครับ ตัวรูปที่เราโหลดมานะครับ ก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ จากนั้นผมก็ลองเปิดไฟล์นี้ดูนะครับ ว่าใช่ QR Code ที่เรา ได้เซฟมาหรือเปล่านะครับ ครับพอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า QR Code ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ ลองใช้มือถือของเราที่มีอยู่นะครับ วันนี้ผมจะใช้แอปพลิเคชัน Line บนมือถือนะครับทำการสแกนเจ้าตัว QR Code ตัวนี้นะครับ ก็โดยที่ผมเปิดเข้าไปใน Line นะครับ พอเข้าไปใน Line นะครับ ด้านบนของ Line ที่มีคำว่าค้นหาด้านบนนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกมาที่ทางด้านขวานะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมและมีขีดตรงกลางนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ก็จะได้หน้าตาของเจ้า ตัว กรอบของสแกน QR Code เกิดขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เอาตัวกล้องนะครับ ไปทำการสแกนหรือเอาไป ส่องที่ตัว QR Code ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สังเกตว่าพอเราไปส่องปุ๊บจะเห็น URL ขึ้นด้านบน ก็คือตัวที่เราเอาไปสร้าง QR Code นั่นเองนะครับ ถ้าเราเอาออกนะครับ ตัวนี้ก็ยังค้างอยู่เห็นไหมครับ ซึ่งเวลาเราจะใช้เราจำเป็นต้องจ่อแบบนี้ไหมตลอดคือแค่จ่อปุ๊บมันก็จะ pop up ขึ้นมาแล้วนะครับ พอ pop up ขึ้นมาสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือ การจิ้มที่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับว่า ตัว QR Code ตัวที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถสแกนแล้วพอแตะเข้ามาตามลิงก์ก็จะพาเข้าไปที่ช่อง YouTube เราได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ทำให้ช่องของเราเนี่ย สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นจาก ที่เวลาที่มีคนที่สนใจช่องเรานะครับทำการสแกน QR Code ก็จะสามารถเข้าถึงช่องเราได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับอีกหลายๆงานได้นะครับ อันนี้ผมเป็นการแค่การยกตัวอย่างในการเข้าถึงตัวช่องของ YouTube ของผมเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆมีไอเดียอื่นๆ เช่นการขายสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายของสินค้าต่างๆ หรือเป็นลิงก์ที่ใช้สำหรับการทำงานบนเว็บไซต์หรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถใช้ QR Code ตัวนี้ในการทำงานได้เช่นกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอมาแชร์เรื่องนี้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ การเรียนรู้คือการพัฒนานำพาสู่ความสำเร็จครับ ฝากกด Like กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆต่อไป โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ